แก้ทรงกางเกงยีนขาไม่บิดเบี้ยว by ช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆเลยครับสุราษฎร์ธานี สวัสดีครับช่างหนึ่งเองครับวันเสาร์วันอาทิตย์ช่างหนึ่งก็ทำงานนะครับไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างครับ ช่างหนึ่งทำงานไม่มีวันหยุดราชการครับวันเสาร์อาทิตย์ก็ทำงานครับสามารถแวะมาใช้บริการได้ครับสามารถไลน์มาสอบถามได้เหมือนกันครับที่สุราษฎร์ธานีครับ ครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงครับกางเกงแบรนด์เท่ๆนะครับแล้วก็ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำนะครับต้องการทำทรงใหม่นะครับคือตรงที่มาจากโรงงานนะมันไม่โอเคเพราะลูกค้าเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัวไม่ค่อยสูงมากครับแล้วก็จะต้องตัดความยาวนะครับแล้วไล่ทรงใหม่ลูกค้าบอกว่ารบกวนช่างไล่ด้านในให้หน่อยช่างหนึ่งจัดให้ครับช่างหนึ่งต้องรื้อออกมาให้หมดแล้วจะคำนวณเนื้อผ้าใหม่ให้ครับเพราะว่าขามันจะไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับการคำนวณเนื้อผ้าเนี่ยช่างหนึ่งก็จะประเมินจาก body ลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าสมควรที่จะประเมินแบบไหนอะไรยังไงครับก็คือเป็นงานเฉพาะทางเนาะแล้วก็มีการล้มตะเข็บครับช่างหนึ่งจะทำแบบ take เดียวผ่านนะครับก็คือการเดินตะเข็บช่างหนึ่งก็พยายามจะไม่ให้ได้คือพยายามให้เส้นด้ายมันต่อกันตั้งแต่ซ้ายไปขวาเลยอะไรประมาณนั้นแล้วก็พยายามเดินให้แบบให้มันสวยๆแจ่มๆนะครับก็อันไหนเป็น fade เป็นอะไรพวกนี้ก็พยายามจะเก็บไว้นะครับคือลูกค้าชอบ fade ด้านข้างมากๆนั่นเองนะครับก็ไปยุ่ง fade ด้านข้างครับช่างหนึ่งก็จัดให้ครับเนี่ยล้มตะเข็บด้านในให้เรียบร้อยคำนวณเนื้อผ้าเรียบร้อยครับขามันจะไม่บิดเบี้ยวครับงานสไตล์ช่างหนึ่งครับ หลังจากนั้นช่างหนึ่งก็ต้องทำการตัดต่อปลายขาด้วยครับครับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยครับสนใจก็สามารถ add ไลน์ช่างหนึ่งได้ครับ LINE ID nung 7955ครับสอบถามได้ว่าช่างหนึ่งทำงานอะไรยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนบ้างจริงๆช่างหนึ่งทำได้ทุกยี่ห้อนะอะไรที่เป็นเนื้อผ้าเนี่ยช่างหนึ่งสามารถแก้ไขได้ครับแต่ว่ารบกวน add ไลน์แล้วก็สามารถส่งรูปส่งไฟล์ข้อมูลของกางเกงหรือเสื้อตัวนั้นนะครับแล้วก็มีดีไซน์เป็นยังไงเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยส่งมาว่า จะเข้าไปทำงานได้ไหมดีไซน์บางตัวก็มีข้อจำกัดช่างหนึ่งจำเป็นต้องปฏิเสธงานไปครับจริงๆช่างหนึ่งเป็นคนที่ไม่เลือกงานนะบอกตรงๆแต่ถ้าดีไซน์ที่เราเข้าไปทำงานไม่ได้ช่างหนึ่งก็ จะพูดกับลูกค้าตรงๆเลยครับคือนะไม่ฝืนนะตัวนี้ช่างหนึ่งก็พยายามตัดต่อให้อย่างแบบพรีเมียมเลยนะเพราะว่า fade มันสวยผ้ามันสวยผ้าเป็นแบบ original เป็นฝ้าย 100% ครับตัวนี้น่าจะเป็นแบบลักษณะเหมือนฝ้ายแบบคล้ายๆกับอะไรอะมันแบบ มันแข็งๆสักหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นสรีระอะไรมันก็จะเหมือนสังเกต fade ด้านข้างเขาจะสวยอยู่แล้วตั้งแต่โรงงานเนาะช่างหนึ่งก็ตัดต่อแบบพรีเมียมให้ลูกค้านะครับเนี่ยจะเก็บแบบแน่นๆคมๆอ้วนๆเลยอะไรประมาณนั้นครับผมร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการครับสนใจก็สามารถ add ไลน์สอบถามได้เลยได้นะครับเพราะว่าช่างหนึ่งสามารถให้คำปรึกษาลูกค้าได้โดยไม่จำเป็นเข้ามาใช้บริการก็ได้มา คุยมาทักทายกันได้ครับเนี่ยแบรนด์จุดนี้สุดเท่มากๆเลยครับเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยทรงเหมือนขามันจะไม่บิดไม่เบี้ยวครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับตัดต่อแบบเต็มแจ่มเฟดด้านข้างสังเกตเห็นว่ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับก็ช่างจะไปเก็บข้างในไล่ด้านในรื้อออกมาให้หมดก่อนแล้วก็มาวาง pattern ผ้าใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะดูเวลาแก้ออกมาปุ๊บขามันไม่บิดไม่เบี้ยวไงมันจะสวยมันจะเท่อย่างเงี้ยดูตะเข็บเอาการตัดต่อก่อนนี่คืองานสไตล์ช่างหนึ่งจะเป็นแบบนี้ครับไม่จำเป็นจะต้องแบบตัดแบบเย็บลูกโซ่ครับไม่จำเป็นเลยช่างหนึ่งจัดให้สวยๆและแน่นกว่าทนกว่าอีกครับใช้ได้นานๆคุ้มๆนะครับผมโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีครับสะดวกช่วงไหนก็แวะมารับได้วันนี้ช่างหนึ่งปิด5 โมงเย็นครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สุขสันต์วันหยุดนะครับ บ๊าย